ร่วมทำมาหากินโดยสบู่วิพาดาสามสูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
เอาเร็วยอดมันจะได้พุ่งๆยอด TikTok ได้พุ่งๆ
เนี่ยเต้นอย่างนี้ยอดมันจะพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงวะเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะมันต้องฝึกเจ๊ฝึก
เจ๊
ทำไม
เต้นเนี่ยก็ห่างกระทะนิดนึง
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวอะไรต่อมีอะไรที่ไม่พึงประสงค์ก็จะไปลงอยู่ในกระทะนั่นแหละ
นี่ไง
อ่ะแต่ถ้าเกิดอะไรที่ไม่พึงประสงค์ลงไปในกระทะบอกคุณแม่ก่อนว่าไม่ใช่ของหนูแน่นอนไม่ใช่ของหนูแน่นอน
ของใคร
ต้องเป็นของสองคนนี้ เพราะของหนูไม่มีแล้ว
ไม่จริงคุณแม่ หนูใส่กางเกงในมาสองชั้น
อ้าวถ้างั้นก็ต้องเป็น
เวลากวนทำอาหารมาเปิดรายการก่อนมาเถียงอยู่นี่จะกวนก็กวนทีหลังอ่ะจะเต้นก็เต้นแยกออกไปเลย
ใช่ เออจะกวนก็กวนจะเต้นก็เต้นแยกออกไปเลย
ไม่ใช่มาเต้นเต้นกวนกวนอยู่อย่างนี้
แม่ ใช่มาเต้นกวนๆอยู่อย่างนี้มันไม่ดี
แม่
เออ
ยังยังยัง
ยัง
ยังไม่หยุด
เปิดรายการก่อนคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
เปิดรายการก่อน สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
ไม่ง่ายเลยค่ะคุณแม่ขา
เหนียวมากคุณแม่
เนี่ยไอ้กวนก็ยากแล้วร่อนยิ่งยาก
นี่
มันเป็นการเรียกลูกค้า
อ่ะไหนลองดิอ่ะลอง
อ่ะเจ๊เจ๊กวนไปเดี๋ยวน้องร่อนให้
เออ
อ่ะ
เนี่ย มามาไม่ต้องกวนแล้วเดี๋ยวจะให้เจ้าของร้านเขามากวนอยากจะถามทุกคนว่าถ้าทุกคนต้องขายนะขายแบบนี้เนี่ยคิดว่าวันได้กี่ตังค์
ขายอะไรอะแม่
ต่อวันเนี่ยขายขนมขายกะละแมเนี่ย
อ๋อใช่อย่างที่เราคิดไหมวะ
เอามากสุดเลย
กะละแมเนี่ยนะ
พีคสุด
หลักหมื่น
หนูให้มากสุดเลยนะแม่วันหนึ่งนะพันห้า
ถูกไป
กะละแมเพื่อนก็แค่กะละแม
มันถูกไปตาแปดร้อย
ไม่อะ
ของพี่สุบอกว่าวันเป็นหมื่น
หนูว่าหลักหมื่นนะคะ
มีแม่ค้าคนหนึ่งเขาขายกะละแมติดต่อกันนะหนึ่งเดือนทำรายได้ได้
บ้า
หลายแสน เป็นวันนะวันละเป็นแสน ถ้าเป็นเดือนไปคูณกันเอาเอง
วันละ
ใช่ค่ะวันละเป็นแสน
เป็น เนี่ยขายปลานิลอยู่ทำไมวะ
เออตักลองติดต่อ
เมื่อกี้ยังพันห้าอยู่เลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตักติดต่อให้หน่อย
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าให้คุณผู้ชมพบกับแม่ค้าคนนี้แล้วจะได้เทคนิคแล้วจะได้ไอเดียเผื่อเราเอาไปขายปลานิลของเรา
ค่ะ
ใช่คุณแม่
นิน
ดีไหมอ่ะขอต้อนรับน้องเกดค่ะจากร้านเพชรยั่งยืน
อาจจะเปลี่ยนอาชีพ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ร้านเพชรยั่งยืนกะละแมใช่ไหมลูก
ใช่
ต้องมีคำว่ากะละแมด้วยไหม
กะละแมเขาย้อยค่ะเพชรยั่งยืนค่ะ
อ๋อมาจากเขาย้อย
ใช่มาจากเพชรบุรีค่ะ
หนูขายกะละแมอย่างเดียวเหรอที่ว่าเป็นแสนนะลูก
อ่าใช่ค่ะวันหนึ่งต่อยอดนะคะได้มากที่สุดคือประมาณ สามแสนหกถึง สามแสนเจ็ด ต่อหนึ่ง
ต่อ
หนึ่งคืนค่ะ
แล้วเห็นบอกว่า ขายกะละแมยังไงใน TikTok อ่ะ เผื่อว่าพี่พี่อยากจะลองบ้าง
ปกติแล้วนะคะตัวหนูเองจะเป็นคนที่ทายแบบประมาณว่าวิธีการทำงานของเราใช่ก็คือทายเรียกลูกค้าทายลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยอดเยอะที่สุด
คนติดตามใน TikTok หนึ่งล้านสองแสนกว่าคนค่ะ
ซึ่งซึ่งเรียกว่าที่หนูเอาลง TikTok นะจะเป็นวิธีการทำงานของลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วิธีขายของหนูมันเป็นยังไงลูก
ก็คือเป็นวิธีการเรียกลูกค้าก็กะละแมไหมคะสามห้าสามชิ้นร้อยนะคะพี่ตำนานความอร่อยสุดยอดขนมมงคลนะคะลองแวะดูแวะชิมกันก่อนได้ถ้ามีลูกค้าเดินมาหนูก็จะบอกว่าพี่คะลองแวะดูก่อนได้นะคะของหนูอร่อยหนูอยากให้พี่แวะดูแวะชิมกันก่อนนะคะของเราอร่อยจริงของเราทำเองทุกอย่างอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้จะเรียกลูกค้าใช่หนูจะ present ตลอด
พูดเก่ง
จะ present ให้ลูกค้าตลอดว่าแล้วจุดเด่นของหนูคือหนูจะยิ้มให้ลูกค้าคือหนูต้องการให้ลูกค้าแบบเราเป็นมิตรกับลูกค้าเงี้ยลูกค้าจะชอบก็คือจะพยายามให้ลูกค้าชิมถ้าก็คือจะบอกลูกค้าตลอดว่าไม่ซื้อไม่เป็นไรถูกใจแล้วค่อยซื้อพี่หนูอยากให้พี่ลองเข้ามาดูลองเข้ามาชิมของหนูก่อนได้ใช่เป็นวิธีการเรียกลูกค้าค่ะ
เห็นบอกว่าดังจนขนาดมีแฟนคลับตามมาจากเชียงรายเลยเหรอ
ใช่วันนั้นที่งานองค์พระปฐมเจดีย์ซึ่งเขาอยู่เชียงรายเขาให้แฟนพามาแล้วเขาก็มาบอกหนูหน้าร้านว่าเนี่ยพี่อ่ะให้แฟนพามาจากเชียงรายเลยนะเพื่อมาหาหนูโดยเฉพาะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบหุ้ยเราเราขนาดนั้นเลยเหรอแล้วประเด็นคือเขาโดนแฟนเขาว่าว่าทำไมจะต้องขนาดนี้
แล้วได้เจอกันไหมลูก
เจอกันค่ะก็คือถ่ายรูปกับพี่เขาแล้วก็คือเลยแถมกันละแมไปค่ะด้วยความที่แบบตั้งใจเขาตั้งใจมาหาเราเราก็แบบใช่มาไกลมากจนแบบโอ้โหมันไม่น่าเชื่อว่าหนูเป็นแค่เด็กใช่หนูเป็นเด็กแค่ผู้หญิงคนนึงอะทำไมถึงตามหนูมาได้ถึงขนาดนี้
ผู้หญิงผู้ชายที่ตามหนูอะลูก
ผู้หญิงค่ะส่วนมากจะเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยหนูไม่รู้ว่าเขาชอบหนูเพราะอะไรเหมือนกัน
หนูต้องแรปแน่เลย จริง
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ตอนนี้รายได้จากการขายออนไลน์เป็นยังไงลูก
ต่อหนึ่งรอบนะคะประมาณสองแสนประมาณ หนึ่งพัน กล่อง
หนูไลฟ์ยังไงลูก
ลง TikTok นะคะอาทิตย์ละแค่สองรอบ
เท่านั้น
ใช่เพราะว่า
ไม่เพิ่มเพื่อ
ไม่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราลงเยอะเกินคนจะเบื่อจะเปลี่ยนการลงโดยที่บางทีเราตัดกะละแมบ้างแล้วก็กวนกะละแมวิธีการทำบ้างแล้วก็กินให้ลูกค้าดูบ้างสลับกันไปหนูจะประมาณแค่สองครั้งใช่คนเบื่อเกินไปใช่ค่ะ
มันก็ซ้ำเนอะ
ใช่แล้วก็จะมีวิธีการเรียกลูกค้ากระตุ้นยอดโดยการไลฟ์สดทาง Facebook ด้วย
เสริมกัน
ก่อนวันส่งของแค่ประมาณสองครั้งก็คือจะได้ยอดเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย
หนูไลฟ์ขายของเดือนหนึ่งกี่ครั้งลูก
อาทิตย์หนึ่งสองครั้ง
อาทิตย์ละสองครั้งใน
ใช่
TikTok ก็อาทิตย์หนึ่งสองครั้งเหมือนกัน
ใช่ค่ะหนูจะไม่ไม่นั่นบ่อยแต่ว่าจะมีการที่เราโพสต์บ้างนิดหน่อยใช่ค่ะ
นี่แต่ว่าเห็นบอกว่าช่วงโควิดนะที่ผ่านมาหนูก็ไม่กระทบเลยอ่ะ
ก็ไม่กระทบนะคะเพราะตัวหนูเองหนูได้ในส่วนของออนไลน์ด้วยเพราะคนเวลาไม่ได้ออกจากบ้านก็จะสั่งออนไลน์หนูจะได้ตรงนี้ด้วยค่ะ
มันก็ต้องยอดดีกว่าปกติสิช่วง
ยอดดีกว่าไหมก็โอเคแต่การที่หนูออกงานหนูจะได้มากกว่าเยอะ
อ๋อ
แต่ถามว่ามันเป็นการที่เราเสริมจากการขายออนไลน์ได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้ว
ถ้างั้นเราเริ่มมาชิมกันไหมเพราะว่าเห็นบอกว่าสูตรเป็นสูตรพิเศษ
ใช่ค่ะ
สูตรมันมีรสอะไรบ้าง
อันไหนขายดีสุด
อันนี้จะเป็นกะทิสดนะคะเป็นตัว original นะคะจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของร้านนะคะเดี๋ยวหนูจะตัดกะละแม show ให้ดูก่อนนะคะ ก็คือนี่จะเป็นประมาณหนึ่งชิ้นจะประมาณนี้นะคะ
ลูก
หนูนั่นกะละแมนะลูก
ใช่ค่ะ
หนูตัดเป็นเนื้อเลยอ่ะ
หนูเคยมือ
หนูใส่เป็นก้อนๆอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะแบบนี้นะคะจะประมาณสามสิบห้าบาทสามชิ้นร้อยขนาด หนึ่งจุดหก กรัมนะคะก็คือใส่อย่างนี้เลยแล้วหนูจะใส่ถั่วแบบนี้เพราะว่าคือบางคนเขาชอบถั่วเยอะหนูก็จะใส่แบบนี้แล้วก็จะมีแบบว่าไม่ได้ใส่ถั่วไม่ได้ใส่งาแล้วแต่ลูกค้าชอบ
เวลาให้ชิมนะลูกคำ
ก็นี่หนูจะให้ทางไหน
หนูจกลงมาแล้วหยิบ
ใช่จะหยิบหน้าถาดให้ลูกค้าเลยค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องแตะถั่วไหมลูก
แล้วแต่แล้วแต่คนชอบอ่ะหนูลองแตะถั่วให้กิน
หนูกะปริมาณยังไงแต่ละอันมันเท่ากันเหรอ
มันเคยมือ
มันเคย
ใช่
หนูเคยเหรอลูกเหรอ
เคยมือได้อันนี้จะเป็นตัวกะทิสดนะคะเป็นสูตรดั้งเดิม
อร่อย
แล้วก็
อันนี้ขายดีสุดเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะตัวนี้จะขายดีสุดอันนี้จะเป็นตัวกะละแมเม็ดนะคะจะใช้เม็ดข้าวเหนียวกวนนะคะอันนี้เป็นชาเขียวค่ะจะเป็นรสใหม่ที่หนูเพิ่งทำเพื่อให้วัยรุ่นคนรุ่นใหม่ได้ลองชิมได้ค่ะอันนี้ชาเขียวจะใช้เม็ดข้าวเหนียวกวนนะคะตัวนี้จะเป็นรสนมสดตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เป็นเผือกหอมเผือกหอมจะหอมมากลองชิมได้
เผือกหอมนี่อะไรลูก
อันนี้นมสดค่ะเป็นรสใหม่เหมือนกันคู่นี้จะเป็นรสใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีไม่ใช่ทุเรียนค่ะ ตัวนี้เป็นรสทุเรียนแล้วก็ใบเตยอันนี้จะมีมานานแล้วใช่ใบเตยจะหอมแล้วก็อันนี้เป็นรสโกโก้เป็นรสใหม่เลยก็คือตั้งใจทำมาเพื่อวัยรุ่นเลยก็คือวัยรุ่นส่วนมากเขาถาม
เป็นสูตรมาจากไหนลูก
ก็คือตัวนี้จะเป็นกะละแมจะเป็นตัวโบราณเป็นขนมโบราณอยู่แล้วนะคะแต่หนูอะเอามาประยุกต์ใหม่ก็คือเพิ่มรสใหม่หนูอะเป็นรุ่นที่สามแล้วก็คือรุ่นแรกจะเป็นรุ่นปู่นะคะแล้วก็รองลงมาจะเป็นรุ่นพ่อพ่อทำมาจนมาถึงหนูเนี่ยรุ่นที่สามหนูทำเองทั้งหมดเลย
คิดเองหมดเลยเหรอลูก
อ่าพวกนี้หนูจะหนูจะทำเองทั้งหมดเลยแล้วของหนูจะใช้น้ำตาลแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือมันจะทำ
เมืองเพชร
ใช่แล้วก็ใช้น้ำตาลแท้ที่ไม่ผสมน้ำตาลทรายมันจะทำให้ไม่หวานเย็น
พี่ตั๊กอยาก
ได้
หนูบ้างไงลูก
ลองลองดู
เทคนิคตอนกวนทำยังไงลูกไฟเฟย
ก็ไฟใช่ค่ะตัวไฟของหนูอ่ะจะต้องดูไฟว่าไฟขนาดนี้นะจะทำให้กะละแมนุ่มนะไฟขนาดนี้ระยะเวลาแค่นี้ก็คือเราคนกวนจะดูออกว่าดึงออกมามันจะโอเคใช่ค่ะหนูจะดูเวลา
พี่สุทำบอกพี่สุบอกว่าแบบเหนื่อยหมดแรงมาก
ใช่ถ้าคนที่ไม่เคยกวนคือมันจะ
กวนในล้าวไปทั้งตัวเลยนะหนูเคยทำ
ตั้งแต่ถุงมือหนู
กี่ชั่วโมงถึงจะได้กะละแมกิโลหนึ่ง
ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะต่อหนึ่งกระทะนะคะก็คือกระทะหนึ่งหนูได้แค่ยี่สิบโล
เอาเลยเอาไหนคะ
เอาถุงมือหนูไป
อันนี้เหรอคะ
อันนี้ค่ะ
บิดได้
ไม่มีติดมือ
ไหนพี่ตั้งลองทำดิช้าๆก็ได้
ตั้ง
ไม่เอาอย่าทำอย่างเขา
ให้คล่องให้
ดึงได้เลยค่ะ
ดึงดึง
ทำไมหยิบไม่ได้อ่ะ
อะไรวะ
แม่
เอาใหม่ อะไรวะ
ดูวิธีตักดูวิธีห้าที
ให้ให้นำอย่างน้องเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวเรื่องหยิบถนัด
อ่ะมันหยิกกันเลยนะ
บอกว่าวัยรุ่นกินเยอะเลยเหรอลูก
ใช่ใช่ก็คือปกติแล้วว่าเวลาเราขายกาแมเนี่ยมันเป็นขนมโบราณใช่ไหมคะคนส่วนมากก็คือจะเป็นเมื่อก่อนเนี้ยจะเป็นแค่คนแบบผู้มีอายุแต่ตอนเนี้ยคือ
วัยรุ่นก็กินแล้ว
วัยรุ่นกินแล้วหนูอะเหมือนทำให้วัยรุ่นสามารถแบบกลับมากินกะละแมได้อย่างเงี้ยหนูรู้สึกดีใจมาก
เพราะเป็นการขายของหนู
ใช่ใช่
ลีลา
ลีลาและอีกอย่างหนึ่งนะเห็นหนูใช้อะไรนะน้ำน้ำตาล
น้ำตาลมะพร้าวแท้ค่ะของหนูจะใช้น้ำตาลแท้เลยใช่ค่ะก็คือจะไม่ผสมน้ำตาลทรายถ้าผสมน้ำตาลทรายมันจะทำให้ตัวกะละแมหวานเย็นแล้วมันจะเหมือนหวานโดดหวานแหลมๆไปเลยแต่ของหนูมันจะหวานละมุนมันจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะของหนูจะใช้น้ำตาลโดยเฉพาะแล้วก็จะเปลี่ยนเจ้าไม่ได้ก็คือเจ้าไหนเจ้านั้นเลยใช่ค่ะ
ก็คือก็คือเราความจริงใจนั่นแหละ
ใช่ใช่ก็คือเรา
กี่คน
ตอนนี้ถ้าเป็นลูกน้องหลักๆสิบคนได้นะคะ
หนูดูแลทั้งหมด
หนูดูแลทั้งหมดใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าไม่แกงลูกค้า
หายหายหยิบอย่างน้องติละลองหยิบอย่างน้องเขาอ่ะหยิบอย่างน้องเขาอ่ะจ้วงอ่ะจ้วงอ่ะอันนั้นลูกเออนี่หยิก
นี่
ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อีกทีนึงเพื่อนอีกทีนึง
ทำไมไม่ได้
เพี้ยนไม่ได้
เห็นบอกว่าช่วงโควิดไปออกงานยังออกได้ไหม
ตอนนี้งานถูกยกเลิกแต่หนูยังมีการขายออนไลน์แต่ว่าต่องานต่อไปที่จะมีนะคะก็คือเป็นงานวัดไร่ขิงสามเมษายนนี้
แสดงว่าช่วงโควิดเนี่ยทำให้หนูมีงานน้อยลง
ใช่มีงานน้อยลง
ถ้าไม่โควิดหนูวิ่งปีหนึ่งกี่งานเคย
หนูวิ่งแค่สิบงานหนูจะออกเฉพาะงานใหญ่ๆ
อย่างงานเลยนะ
เป็นงานวัดเหรอ
องค์พระปฐมเจดีย์ใช่ค่ะเป็นงานวัดใช่
แล้ว ตามเวลาต่างๆหนูไป
หนูจะไม่ค่อยออกหนูจะออกแค่งานที่หนูเคยออกงานใหญ่ๆเลยคืองานที่มันได้แน่ๆได้จริงๆ
หนูก็ยิงเหมือนกันนะ
อย่างเวลาออกงาน
ขายออนไลน์แล้วไง
ก็หนูขายออนไลน์ได้ด้วย
เวลาออกงานต้องไปประมูลที่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะหนูจะประมูลที่
ยังไงดูวิธีการว่างานนี้เราจะต้องอยู่ตำแหน่งนี้อะไร
อ่าก็คือว่าที่ที่ดีที่สุดนะคะเวลาหนูออกงานประจำปีจะเป็นงานแบบถ้าสมมุติว่างานองค์พระปฐมเจดีย์จะเป็นงานที่พ่อแม่เขาเช่าที่มาอยู่แล้วหนูก็เน้นที่ประจำอ่าแต่ถ้าสมมุติว่างานไหนที่หนึ่งปีมีแค่หนเดียวอย่างงานอ่าตรุษจีนนะคะหนูก็จะใช้วิธีการที่แบบว่าหน้าโบสถ์ไม่ว่าคนจะมาทางไหนก็แล้วแต่หน้าโบสถ์จะดีที่สุดคนทุกคนจะต้องไปหน้าโบสถ์อ่ากลับมาเจอหนูเจอหนูคนแรกต้องซื้อหนู
เท่าไหร่ลูกค่าเช่า
ค่าที่งานองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหนูให้ไปห้าแสนทอนหนูมาร้อยทอนหนูมาร้อยเดียว
เอาเงินกอบไปเนี่ยห้าแสนเป็นปึกๆเนี่ยวางปุ๊บห้าแสน
ได้ใบมาใบเดียว
คืนมาหนึ่งร้อยบาท
ทอนหนูมาร้อยเดียวอ่าตัวงานจริงๆมีแค่เก้าวันแต่ว่าเราสามารถขายได้ประมาณยี่สิบวัน ก็คือแต่ก็คือคนเยอะๆอะจริง ๆ เลยมีแค่ เก้า วัน
วันละเท่าไหร่พีคสุดที่เราไปขาย
สามแสนหกถึงสามแสน
โอ้โห
ต่อหนึ่ง
สามแสนหกกี่วันได้ราคานี้
อ่าเอาแน่ ๆ เลยนะ ที่วันอย่างเงี้ยนะ ประมาณ เก้า วัน ที่ก็คือวันงานของเขาประมาณ
สามแสนประมาณเก้าวัน
ใช่ประมาณสามแสนสองแสนจะมีตัวขนมหม้อแกงด้วยแต่อันนั้นคือเป็นตัวประกอบของร้าน แต่ signature ก็คือเป็นตัวกะละแมของหนูใช่ค่ะ
อุ้ยวันวันครึ่งเขาก็ได้ทุนคืนแล้วอ่ะ
ตั๊ก
ฮะ
เฮ้ยเราเลิกขาย
โอ้ทอดปลาหน้าดำหน้าดำ
หนูหนูกวนกันยังไงเพราะหนูขายตลอดทั้งคืนใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ หนูจะเอาไปกวนที่หลังร้านก็คือจะมีฉากกั้นนะคะ มีพ็อปกั้น แล้วก็เอาเตาทั้งหมดเลยไปกวนกันหลังร้านประมาณ
หมายถึงสดเลยเหรอ
กวน
กวนหลังร้าน
กวนไปในจำนวนหนึ่งแล้วก็ไปกวนหลังร้านอีกจำนวนหนึ่ง
อ่าหลังร้านทั้งหมดเลยก็คืออยู่ตรงนั้นเลยหน้าตรงนั้นเลยก็คือหน้าร้านขายจะมีประตูจะมีประตูเปิดเข้าไปเอาของมาไว้หน้าร้านทำกะทิที่งานนะคะ หนูจะเอาเครื่องคั้นไปทำกะทิเอง เพราะว่ามันจะใหม่กว่ากันแล้วมันจะหอมกว่ากัน
แล้วเห็นบอกว่าขายทำไม่ทันก็มีเหรอหนู
ก็ทำไม่ทันหนูก็จะส่งมาจากบ้านด้วยเพราะที่บ้านจะมีเตาอีก ก็คือจะกวนจากบ้านส่งมารถจะวิ่งวันละสองรอบ ก็คือรอบเช้ากับรอบเย็น เพราะว่ากระทะหนึ่งหนูกวนได้แค่อ่ายี่สิบโล
อ่าฮะ
ห้ากระทะก็ได้แค่ร้อยโล
มันก็ไม่ทัน
มันก็ไม่ทันกิน
ถ้าไม่ทันจริงๆหนูเอาปลานิลไปเสริมไหม
นี่น้องเนี่ยเขามีคนติดต่อไปขายต่างประเทศแต่น้องไม่ไปนะจ๊ะ
เพราะว่าเวลาส่งไปสินค้าหนูจะอยู่ได้แค่ ห้าถึงเจ็ด วัน มันไม่หอมเหมือนเหมือนของใหม่ๆ ใช่ใช่ประมาณนั้น
เราไม่ได้ใส่ผงกันบูดใช่ไหม
เคยทำนะ แต่คือรสชาติมันเปลี่ยน ก็คือไม่ทำดีกว่า ถ้าทำแล้วลูกค้าได้รับผลแบบ
แล้วมัน
กินแล้วมันไม่อร่อยอ่ะไม่ไม่ไม่ทำดีกว่าหนูก็เลยเลือกที่จะบอกลูกค้าว่าหนูขอไม่ส่งนะคะ
ไม่อร่อย
เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาไปอ่ะมันจะไม่อร่อยหนูไม่โอเคกับการที่ลูกค้าจะกินของไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ใช่ค่ะ
อืมแต่ว่าน้องก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ คือน้องเล่น TikTok ประจำอยู่แล้ว แต่ว่าน้องก็เป็นคนดังใน TikTok ที่เล่นจนเจอมรสุมมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
มรสุม
เล่าเซลูกไปเจออะไรไปทำอะไรไว้
วันนั้นซึ่งไปขายงานที่อ่าสุพรรณบุรี
จ้ะ
ด้วยความที่ตัวเองอ่ะวันนั้นหนูเป็นคนชอบกินโรตีอยู่แล้ว
อ่า
ไปกับลูกน้องสองคนลูกน้องบอกเจ๊โรตีสดเปล่าอ้าวโรตีสดก็สดก็ไม่รู้แหละก็เลยถามหันไปถามว่าแม่ค้ามีโรตีสดไหมแม่ค้าบอกมีเท่านั้นแหละก็ก็ลองก็เลยลองลองกิน แล้วพอระหว่างที่หนูกินนะคือหนูเป็นคนที่ว่าถ่ายลง TikTok
ถ่ายลงเออเออ
ถ่ายอุ้ยกูบอกอุ้ยหอมเนยอะหนูก็พูดอย่างเงี้ยพูดตามความรู้สึกของหนูเลย
หนูกินโรตีดิบ
ประมาณนั้น
ได้ยินข่าวไหมได้ยินข่าวไหม
ข่าว
ได้ยินได้ยินได้ยินข่าว
ใช่ นั่นแหละ
เรานี่เองเหรอเนี่ย
เอาจริง ๆ เลยตัวหนูเองหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะไปทานแบบนั้นเพื่อให้น้องๆตาม เอาจริง ๆ หนูขอโทษนะ ตรงนี้ที่วันนั้นหนูทำโดยที่ไม่คิดเหมือนรู้หนูอะรู้เท่าไม่ถึงการไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบแบบนี้ ซึ่งตอนนี้เวลาหนูโพสต์อะไรหนูจะไตรตรองก็คือเราคิดแล้วว่าเดี๋ยวจะมีคนน้องน้องดูอยู่ มันจะมีคนตามนะอย่างเงี้ยค่ะ
เอาง่ายๆไม่ต้องไปกินอะไรดิบๆลูก
ใช่ ก็คือไม่ทำแล้วค่ะ
แล้วช่วงสงกรานต์ล่ะ
สงกรานต์ก็เดี๋ยวเนี่ยสงกรานต์เนี้ยจะอยู่ที่งานวัดไร่ขิงเป็นงานประจำปีใช่เป็นงานใหญ่เลย
วัดไร่ขิงแล้วอะไรอีกลูก
อ่าถ้าหลังจากสงกรานต์นี้ก็จะมีแค่วัดไร่ขิงงานเดียวนะตอนนี้นะเพราะว่าอย่างอื่นถูกยกเลิกหมดเลยแต่วัดไร่ขิงมีแผนงานมาแล้วในวันที่สามเมษายนค่ะ
วันเดียว
ไม่ไม่สามแล้วก็บวกไปอีกเก้าวันก็อยู่ได้ยี่สิบวันเหมือนงานองค์พระปฐมเจดีย์เลยวัดไร่ขิงก็จะเป็นค่าที่ก็น้องๆน้องๆองค์พระหนูเช่าที่ไว้แล้วปีนี้สามแสนหก จ่ายไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ปีที่แล้วไม่ได้ไป
ดูเขา
เขาก็เลยไม่ได้คืน
เขาก็แบบว่า transfer ต่อมานี่เลย
อ่าเขาให้เราเลือกว่าจะเอาเงินคืนไหมแต่หนูเลือกที่จะไม่เอาเงินคืนเพราะเราจะได้ไม่ต้องไปประมูลที่ใหม่ไม่ต้องไปลุ้นว่าอุ๊ยจะได้ไหม
เราก็เราเมื่อเมื่อไรเปิดก็ไปขายเลยแหละ
ใช่ก็ไปขายเลยก็คือวันที่สามเมษายนนะคะไปอุดหนุนกันได้
สามเมษาไปเจอที่วัดไร่ขิงแต่ว่าถ้านอกเหนือจากนั้นเจอหนูได้ที่ไหนติดต่อหนูได้ที่ไหน
จะมี Facebook นะคะเพชรยั่งยืนกะละแมเข่าย้อยขนมหม้อแกงเพชรบุรีแล้วก็ถ้าใครอยากซื้อออนไลน์นะคะก็ add ไลน์ได้เลย แอท พี วาย วาย นะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสามารถ add ไลน์สอบถามแอดมินก็คือแบบอยากได้แบบไหนสามารถบอกแอดมินได้เลยค่ะ
สมมติสั่งวันนี้ถ้าสั่งไปเชียงใหม่เงี้ยสั่งวันนี้ได้วันไหน
สองถึงสามวันสินค้าจะถึงหลังจากวันส่งหนูจะส่งสินค้าอาทิตย์ละสองรอบจะเป็นรอบของวันพุธและรอบของวันอาทิตย์ค่ะ
เป็นรอบๆไป
ใช่
เป็นการต่อยอดของที่ในครอบครัวมีได้อย่างงดงามได้อย่างประสบความสำเร็จทำต่อไปคุณผู้ชมขาต้องบอกว่าเธอเก่งมากตั้งแต่ยืนตรงนี้พวกเราแทบจะไม่ถามอะไรเลยเธอเล่าเองเธอพูดเองแล้วตามไปกินได้ตามที่เธอบอกเมื่อสักครู่นี้ได้หมดเลยวันนี้ขอบคุณน้องเกดมากค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะลูก
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนในทีมงานนะคะ
ช่วงหน้านะคะแขกรับเชิญของเรานะคะเป็นสาวสวยที่จะมาเผยเคล็ดลับมัดใจผู้ชายเรียกว่าสายฝอ
ใครนะใครอยากรู้จักค่ะ
แขกรับเชิญของรายการผู้หญิงทำมาหากินคนต่อไปนี้ คิวยากมากต้องบอกเลยว่าคิวทองเราจองขอคิวเขาเนี่ยล่วงหน้าก่อนสองปีแต่วันนี้ถึงวันของเราแล้วค่ะแล้วนั่งกับเราตรงนี้แล้วค่ะคุณสุนารีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
จริงๆคิวอ่ะไม่ยากหรอกค่ะคุณแม่แต่กว่าจะออกมาจากไหได้มันยากมาก
เมื่อกี้
เขาทิ้งท้าย
เมื่อกี้ก็ทิ้งไว้
ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวเองนึกว่าเอ๊ะมีแขกคนอื่นที่เป็นสายฝอมา
ก็เรานั่นแหละสายฝอพี่สุตอนพี่สุไปเมืองนอกอ่ะฝรั่งมองเยอะไหม
โอ้โหคุณแม่หนูตั้งแต่สาวๆเลยนะตั้งแต่เริ่มเป็นนักร้องพอเริ่มมีชื่อเสียงเหมือนกับว่าเวลาไปเล่นงานยิ่งแถวแบบฝั่งชลบุรีหรือเขตที่เป็นนักเป็นเมืองท่องเที่ยวนะฝรั่งจะแบบตามมาก
จริงเหรอ
ตอนที่หนูแต่งงานกับพ่อลูกชายแล้วอะค่ะหนูเดินในนิวยอร์ก แต่หนูจะไม่ใส่แหวนแต่งงานนะ
อือฮึ
ฝรั่งเดินเดินมาแบบดึงมือเลยนะ
จริงเหรอ
ดึงมือเลยแล้วแบบว่า
ดึงเข้ามุมเลยเหรอ
ไม่ดึงมือมาถามเลย
มาดึงเลย
แล้วยังไงนะ
you so beautiful เขาบอก you สวยมากอะไรเงี้ยเขาบอก
แล้วเขาจะเจอผิวอย่างตาคามันยิ่งไม่ชอบใหญ่เหรอ
ก็อย่างเงี้ยก็ใช่
ก็นี่ไงอย่างเงี้ยสองคนเนี่ย taste ฝรั่ง
ใช่ไหม
แต่ในที่สุดคนที่ชนะใจพี่สุณปัจจุบันก็คือคุณวอลเตอร์ช่วงหลังๆพี่สดชื่นขึ้นนะคะ
มีตัวช่วยเหรอ
คือเมื่อก่อนน่ะเรียกว่าหาตัวช่วยนะหนูเป็นคนชอบกินกาแฟ
อ่าใช่
สุดท้ายคือหนูเป็นคนกินกาแฟทั้งหวานทั้งมันมากคุณแม่ชงทีนี่แบบว่าน้ำตาลสามช้อนนะคะกินแบบนั้นแล้วหวานมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนสุดท้ายมันเหมือนร่างกายมันแอนตี้หนูก็ไปพบผู้เชี่ยวชาญปรากฏว่าเขาตรวจออกมาเขาบอกคุณสุงดของหวานเลยนะครับของมันเลยนะครับหนูอ่ะมานั่งทบทวนชีวิตตัวเองฉันกินขนมหวานฉันกินของหวานเหรอไม่กินเราเป็นคนไม่ไม่เน้นหวานเน้นเน้นเผ็ดเน้นแซ่บปรากฏว่าอ้าวมีอยู่อย่างเดียวคือกาแฟเรากินกาแฟมันหวานมากทีนี้ชีวิตเนี่ยต้องมางดกาแฟคุณแม่กลายเป็นไม่มีความสุขเลยเพราะว่าหนูเริ่มกินกาแฟดำพอเริ่มกินกาแฟดำเหมือนชีวิตทำงานไม่มีความสุขมันไม่ได้กินกาแฟอย่างที่เราเคยกินสุดท้ายทำยังไงมันก็ต้องหาอะไรที่มาตอบโจทย์เราจนไปเจอตัวเนี้ยคอดี้กาแฟเป็นกาแฟสมุนไพร
กาแฟของอาจารย์วิโรจน์
ใช่ค่ะเป็นกาแฟมีส่วนผสมของสมุนไพรซึ่งพอบอกกาแฟสมุนไพรหนูก็เอ๊ะแล้วมันจะหอมกาแฟอย่างที่เราชอบเหรอ กลิ่นสมุนไพรจะมากลบเราไหมคนที่ดื่มกาแฟหนูเข้าใจคอกาแฟนะรสชาติก็อันดับหนึ่งกลิ่นก็เหมือนคู่กันมาเลย
มันตีคู่เลย
มันตีคู่เลยว่ากลิ่นกับรสเนี่ยต้องได้อย่างที่ใจปรารถนาจริงๆสุดท้ายลองค่ะกลิ่นสมุนไพรไม่มีเลยหอมมากหอมเหมือนเราเปิดร้านกาแฟแบบเข้าไปในร้านกาแฟเลยและที่สำคัญคือชอบมากมันหวานแต่ไม่มีน้ำตาลแล้วก็มันไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะก็เลยเนี่ยชอบมากเบลเตอร์ก็ชอบพอกินแล้วเนี่ยคุณแม่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ความรู้สึกเดิมที่เราเคยกินหวานมันตามใจตัวเองเมื่อก่อนกลับคืนมาทำงานก็มีความสุขวอลเตอร์ชอบค่ะตอนแรกวอลเตอร์ก็เหมือนอิดๆออดๆนะจะกินไม่กินดีตอนหลังนางกิน
แล้วจะให้ใครกินอีก
แล้วก็พ่อญาติพี่น้องแม่พี่น้องทุกคนครอบครัวทุกคนเพราะเมื่อก่อนเนี่ยหนูเสิร์ฟกาแฟที่เป็นแบบแบบเดียวกับที่หนูกินเลยไปก็หิ้วไปเป็นโอ้โหลังๆอ่ะหิ้วไปฝากทุกคนก็กินเหมือนกันหมด
เปลี่ยนมาเป็นนี่เลย
เป็นคอดี้พลัส
คอดี้พลัส
ของอาจารย์วิโรจน์แล้วค่ะก็คือทุกคนกินแล้วชอบมากนะคะ
คือมันได้กินกาแฟรสชาติเหมือนที่เจ๊เคยชอบ
ใช่ ค่ะหอมหวานแบบไม่มีน้ำตาลแล้วก็มันแบบไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะก็จริงๆแล้วสุอยากแนะนำให้คอกาแฟได้ได้กินกัน
ถ้างั้นนะเจ๊มาทั้งทีเนี่ยนะต้องอยากให้ทุกคนลองเปลี่ยนวิธีการกินกาแฟมากินแล้ว
ใช่อยากให้เหมือนพี่สุดูพี่สุจัดโปรให้เลยค่ะ
กาแฟคอดี้พลัสนะคะสี่กล่องเนี่ยจากราคาปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทวันนี้นะคะพิเศษมากๆนะคะเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ว้าว
สี่กล่องนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้าสิบ สายแรกที่โทรมาตอนนี้สุแถมให้อีกสองกล่องรวมเป็นหกกล่องค่ะจากเดิมราคาเดิมนะคะ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ แต่วันนี้ นี้จ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้
รีบโทรเลยนะคะที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ย้ำเบอร์นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือว่า ไลน์ แอดนะคะ at sign นะคะ คอดี้สามสิบสาม นะคะ
อือหือ
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้เลยนะคะไม่มีปัญหา
เออ
นะคะ
ได้ไปตั้งหกกล่องโอ้โหคุ้ม
ค่ะ
ทุกคนในครอบครัวพอหลังจากอ่ะมา
มาก
อืม
ทานกาแฟคอดี้พลัสแล้วเป็นยังไง
ทุกคนชอบมากหนึ่งหวานอร่อยรสชาติเหมือนอย่างที่เราต้องการและที่สำคัญคือได้กินอะไรที่เราชอบนะ
อืม อืม เออ
แบบนั้นนะคะทุกคนแบบมีความสุขใครที่กังวลเรื่องน้ำตาลเรื่องคอเลสเตอรอลนะคะแนะนำกาแฟของอาจารย์วิโรจน์
เออ
อันนี้เลย
เลย
นะ
นะคะย้ำโปรกันอีกทีนะคะคอดี้พลัสนะคะสี่กล่องปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทวันนี้ลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าสิบ ท่านแรกนะคะโทรมาตอนนี้พี่สุแถมให้อีกสองเป็นหกกล่อง
อืม
นะคะจากปกติจ่าย สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ วันนี้จ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
อืม
โทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือว่า ไลน์ แอดนะคะมี at sign ข้างหน้าคอดี้สามสิบสามค่ะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะรับของแล้วค่อยจ่ายตังค์นะ
นี
นะคะ
นี่ หรื่อหากคุณผู้ชมง่ายๆนะคะมี คิว อาร์ code ขึ้นมาคุณผู้ชมแค่เอากล้องนะเอากล้องถ่ายรูปนะมาถ่ายแชะไว้นะ
ค่ะ
จ่อเลยนะอืม
จ่อเลยขึ้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หกกล่องเนี่ยถ้าถ้าไม่ใช่โปรเนี่ยปกติจ่าย สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะแต่นี่เหลือแค่
อ่า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถือว่าคุ้มมากๆจะซื้อหลายๆเซตหรือแชร์กันก็ได้เอาไปฝากผู้หลัก
เออ
เนาะ
ผู้ใหญ่ฝาก
เออ
ถวายพระอะไรก็ได้ว่าไป
ญาติผู้ใหญ่หรือว่าถวายพระอะไรเงี้ยได้เลย
เออ
อ่าย้ำโปรอีกทีนะคะคอดี้พลัสนะคะสี่กล่องปกติราคา สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทวันนี้ลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าสิบ ท่านแรกนะคะพี่สุแถมให้อีกสองกล่องเป็นหกกล่องค่ะหกกล่องเนี่ยราคาปกติ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทวันนี้จ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะโทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ย้ำเบอร์ค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือว่า ไลน์ แอดนะคะ at sign ข้างหน้าคอดี้สามสิบสาม
อืม
ส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางจ้า
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะโอ้โหสุดยอ่ดมา
จ๋า นี
อืม
จัดโปรดีๆแบบนี้ในรายการผู้หญิงทำมาหากินขอบคุณพี่สุค่
ขอบคุณค่ะขอบ
ขอบคุณนะค
ะ
คุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณและขอบขอบคุณกาแฟคอดี้พลัสด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ะ อืม
เพื่อนจัดไปคำคม
คำคมเหมาะกับฉันมาก
ถึงเราจะไม่สวย
แต่ผู้ชายอยู่ด้วยอ่ะไม่เคยลำบาก
เนี่ย
สายเปย์สายเปย์
เออ happy ตลอด
ถ้าไม่มี
เออ
ยิ้มก็ได้
อ้าวไว้พบกันใหม่ใช่ไหม
ใช่สิใช่สิ
เราเป็นแขกพูดได้ไหม
ได้สิเชิญเชิญเชิญแขกพูดค่ะ
กลับมาพบกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะบ่ายโมงตรงช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ